นายกรัฐมนตรีพร้อมลงพื้นที่ติดตามงานในจังหวัดต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อดูแลความเป็นอยู่และแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการคุยกับเศรษฐาถึงการลงพื้นที่ตามจังหวัดต่างๆในช่วง 10 เดือนของการทำงานว่าได้ยึดความมีระเบียบวินัยและทำงานหนักเพื่อดูแลแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนยอมรับว่าเหนื่อยแต่เมื่อเสนอตัวเข้ามาแล้วก็พร้อมทำงานอย่างเต็มที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศจึงอยากลงพื้นที่เพื่อรับฟังความเห็นของประชาชน
ส่วนเรื่องของแนวทางในการลงพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยจริงๆเราก็ต้องยอมรับว่าผมมีต้นทุนที่เป็นรองนักการเมืองหลายๆท่านที่ท่านเติบโตมาจากการเมืองตั้งแต่อายุ30กว่าผมเพิ่งเข้าสู่สนามการเมืองจริงๆเพิ่งสนใจการเมืองก็ 3-4 ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นในการลงพื้นที่จริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับมือใหม่อย่างผมเพราะว่าผมไม่ได้ไปคลุกคลีกับประชาชนเท่ากับนักการเมืองที่อยู่ในการเมืองมานานเพราะฉะนั้นการที่ต้องลงพื้นที่เยอะเนี่ยเพราะว่าผมต้องเข้าใจถึงปัญหาจริงๆไม่ใช่ฟังแต่รายงาน
ส่วนการเดินทางไปต่างประเทศเพื่อร่วมภารกิจสำคัญโดยเฉพาะการเชิญชวนเพื่อดึงดูดการลงทุนอาทิการเดินทางไปศรีลังกาที่มีการเซ็นสัญญา FTA กับไทยเป็นเรื่องการค้าระหว่างประเทศที่จะทำให้เกิดการลงทุนซึ่งยอมรับว่าอาจไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีรวมถึงการได้เดินทางเพื่อไปประชุมกับผู้นำภาคเอกชนจะทำให้ไทยเป็นที่รู้จักเช่นเวที World Economic Forum ซึ่ง 12 ปีที่ผ่านมาไม่มีผู้นำของไทยไปร่วมจึงได้รับความสนใจอย่างมากโดยได้นำเสนอโครงการ Land Bridge ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งย่นระยะทางในการเดินทางจากไทยไปช่องแคบมะละกาและประหยัดค่าใช้จ่ายในอนาคตทำให้หลายประเทศมั่นใจว่าการขนถ่ายสินค้าของทุกประเทศจะได้รับการดูแลอย่างเป็นธรรมเมื่อตัดสินใจมาลงทุนในประเทศไทยกัลยาคงยั่งยืนรายงาน